นั่งกินหมูกระทะคนเดียวเลยอะ แล้ว2หม้อด้วย โอ้โหดูหมูนี่ หมูเด้งก็เป็นก้อนๆเลยอะ ความสุขสำหรับผมมันหาง่ายๆจากสิ่งเล็กๆเงี้ย น้ำจิ้มอร่อยอะ แล้วราคามันก็ไม่ได้แพงเวอร์ชุดละ99เงี้ย โอ้น้ำจิ้มอันนี้เด็ดจริงนะ น้ำจิ้มมะขามเนี่ยอร่อยมากทุกคน เป็นน้ำจิ้มเหมือนพวกน้ำจิ้ม คอหมูย่างเสือร้องไห้อะ เขาชงบลูฮาวายอร่อยอะ
Fade away. As you fade away.
สวัสดีทุกคน ผมตัว LT journey นะครับพอดีวันนี้เพิ่งถ่ายรูปเสร็จเลยครับเสร็จงานก็ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วทุกคนเดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า วันนี้อยากกินหมูกระทะครับทุกคน แต่ คงเอาแบบหมูกระทะแบบง่ายๆครับไม่ได้เซตใหญ่อะไรมากมายเดี๋ยวจะลอง search ดูว่ามีหมูกระทะร้านไหนแถวๆนี้บ้างไปเดี๋ยวเราไปนั่งกิน หมูกระทะกันดีกว่าแต่คิดว่าคงไม่เอาเป็นแบบบุฟเฟ่ทุกคนผมกินคนเดียวไงบุฟเฟ่ก็ไม่คุ้มล่ะแล้วมันแบบรู้สึกกินได้ไม่เยอะหรอกวันเนี้ยไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเลือกร้านไหนเดี๋ยวไป search หาก่อนแป๊บนึงนี่ครับทุกคน นั่ง search มาเจอร้านนี้โกดัง อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับแล้วดูจาก GPS ห่างกับตรงนี้แค่ ไม่ถึง10 นาทีครับเดี๋ยวเราไปกินร้านนี้กันดีกว่า ผมเห็นร้านนี้ที่เขามีแบบ เขามีเป็นชุดไงครับ ชุดละ99 บาทเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่า99 บาทเขาเนี่ยอิ่มไหมถ้าไม่อิ่มอย่างมากก็2ถาดทุกคน199จบไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านดีกว่าเดี๋ยวผมเปิด GPS แป๊บนึง ไปครับทุกคนเดี๋ยว เข้าไปดูในร้านดีกว่าแล้วก็ ไปดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง โอ้ยร้านเขากว้างอยู่นะครับ มันจะมีมุมนั่ง 2-3 มุมนะ มีมุมที่ผมนั่งตรงนี้อยู่ติดถนนเลยครับนี่ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นเป็นร้านกุ้งอบภูเขาไฟทุกคนเห็นไหมถ้าถัดไปจากตรงนู้นนิดนึงก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์แล้วหลังผมเนี่ย ตรงไปอีกนิดจะเป็นโลตัสนครปฐมครับนี่ เนี่ยครับทุกคนเขาจะมีเป็นชุดอย่างนี้ใช่ไหม จะมี ชุดหมู จะมีชุดหมูกระทะกับชุดจิ้มจุ่ม เดี๋ยวเราลองทั้งหมูกระทะแล้วก็จิ้มจุ่มแล้วอยากใจก็คืออยากกินทั้งปิ้งย่างด้วยแล้วก็จิ้มจุ่มด้วยเลยอ่ะ ลอง2ชุดเลยเนาะ ได้ทั้งปิ้งได้ทั้งต้มเลย ก็ได้มา2ชุดครับที่บอกทุกคนไว้คือมีชุดจิ้มจุ่มกับชุดหมูกระทะได้มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลงมา ลุยกันดีกว่าเนี่ย อันนี้ก็1ชุดนะครับนี่ ได้มาประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ อันนี้เดี๋ยวเทลงใน หม้อจิ้มจุ่มเลยดีกว่าเนาะ จะได้แบบทีเดียวเลย ผมหิวแล้วเนี่ย มา ถือว่ามากินหมูกระทะเป็นเพื่อนกันนะทุกคน มา เทไปเลยเดี๋ยวปิดฝาหม้อแป๊บนึง อึ๊บ โอ้ยหอมหอมหอม แล้วก็หิวมากด้วยเพิ่งเสร็จงานมาคือแบบหิวหิวเลยอ่ะ เฮ้ยร้านนี้เขาบรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้คือ พอแดดเริ่มร่มเนี่ยคือลมพัดเย็นสบายมากเลยเขามีด้านบนด้วยด้านบนเขาเปิดไฟด้วยทุกคน ส่วนที่เป็นจิ้มจุ่มใส่หม้อไปเรารอสุกเดี๋ยวเรามา หมูกระทะก่อนครับ2ชุดที่สั่งมานี่ก็คือชุดละ99 บาทนะครับทุกคนเนี่ย2ชุดนี้ก็ตีละ200เลขกลมๆนะ ผมว่ามันกำลังดีอ่ะผมว่ากำลังจะอิ่มแล้วอย่าว่าแต่กำลังอิ่มเลยหมดหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า โอ้ยหอมมากเลยทุกคน ตายตายตายหอมอะไรเบอร์นี้ อาศัยนั่งคุยกับทุกคนไปผมว่าดีนะการมี YouTube นะทำให้ผมรู้สึกแบบมันไม่เหงานะมานั่งกินคนเดียวก็เหมือน มีเพื่อนมานั่งกินด้วย ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่มานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมว่าแค่นี้ผมอิ่มแล้วกินมากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วล่ะ อย่าว่าแต่แค่นี้อย่าใช้คำว่าแค่นี้ดีกว่าหมดหรือเปล่าเอางี้ก่อน แค่ไหนแค่นั้นครับ มันอยากให้ทุกคนได้เห็นทั้งต้มทั้งย่างเลยอย่างเงี้ย ช่วงเวลานี้ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่ทรมานกับการรอคอยนะ เมื่อไหร่มันจะสุก โหยหอม ลองน้ำจิ้มกันเลย น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มนี่ก็คือเห็นเขาบอกหมดก็ขอได้เรื่อยๆนะครับ น้ำจิ้มมี2แบบนะ อันนี้จะเป็นเหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะทั่วไปที่เรากินอ่ะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วอ่ะเดี๋ยวต้องลองชิม จะเป็นเหมือนน้ำจิ้มแจ่วที่ไว้กินพวก คอหมูย่างอ่ะ โอ้สองอันนี้ ตัดกันดีเลยทุกคน เมื่อไหร่จะสุกนี่ ชิ้นนี้น่าจะสุกแล้วแหละ จิ้มอ่ะน้ำจิ้ม หมูกระทะก่อน หมูชิ้นแรกคือดีมาก หอมนุ่ม คือด้วยความหิวอ่ะอย่างที่บอกหิวมากนั่งกินหมูกระทะคนเดียวเลยอ่ะ แล้ว2หม้อด้วย คือเอาจริงๆถ้าคิดว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะผมอาจจะสั่งแค่หมูกระทะอย่างเดียวไม่เอาไอตัวจิ้มจุ่มก็ได้แต่อยากให้ทุกคนเห็นอะ แล้วราคามันก็ไม่ได้แพงเวอร์ชุดละ99เงี้ย เดี๋ยวมา2อันเลย โอ้ยน่าจะเป็นร้านที่ ผมมานั่งกินได้เรื่อยๆเลยอ่ะเพราะด้วยความที่มันง่ายด้วยครับมันอยู่ริมถนนแล้วมันก็มีที่จอดรถมีอะไรเงี้ยจอดได้สบายๆมาดูหม้อจิ้มจุ่มกับเรา แวบโอ้โหนี่ จิ้มจุ่มนี่ก็น่าจะสุกแล้วแหละ อันนี้กินกับน้ำจิ้มแจ่วเลย โอ้ยร้อน แต่น้ำซุปก็หอมนะ หลายคนอาจจะคิดว่าผมไปกินร้านไหนก็อร่อยใช่ไหมคือด้วยความที่ผมเป็นคนที่แบบ กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ชีวิตปกติไลฟ์สไตล์อ่ะไม่ค่อยได้กินอะไรพวกนี้หรอกนะ ก็กินแบบข้าวแกงริมถนนอาหารตามสั่งกะเพรา1จาน ฉะนั้นเวลาผมอัดคลิปให้ทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะรู้สึกทำไมอะไรก็อร่อยอะไรก็อร่อยคือมันอร่อยจริงๆอ่ะสำหรับผมคือมันแบบมันไม่ได้เป็นมื้อประจำที่เรากินไง แค่ได้กินแตกต่างกับที่กินประจำก็โอ้ยมีความสุขแล้ว ความสุขสำหรับผมมันหาง่ายๆจากสิ่งเล็กๆเงี้ย เล็กไหมไม่เล็กนะ โอ้โหดูหมูนี่ หมูเด้งก็เป็นก้อนๆเลยอ่ะ โอ้น้ำจิ้มอันนี้เด็ดจริงนะ น้ำจิ้มมะขามเนี่ยอร่อยมากทุกคน มันน้ำจิ้มเหมือนพวกน้ำจิ้ม คอหมูย่างเสือร้องไห้อ่ะ นี่ครับทุกคนสั่งบลูฮาวายมาทุกคนดูที่นี่ไม่มีเป็นแก้วนะครับมาเป็นเหยือกเลยทุกคน โอ้โหมากินกับหมูกระทะ เขาชงบลูฮาวายอร่อยอ่ะเสียอย่างเดียวคือมาเป็นเหยือกเงี้ยควรจะมีเพื่อนช่วยกินนะ อร่อยมากเลยทุกคน ว้าว ผมได้ร้านนั่งชิล เวลาเสร็จงานแล้วแวะมากินอย่างเงี้ยผมได้เจอร้านประจำแล้วผมไม่ชอบร้านที่คนเยอะวุ่นวายด้วยใครอยู่โซนศิลปากรก็ ออกมานิดเดียวเลย โอ้ดูแล้วหมูชิ้นใหญ่มากเห็นนะ น้ำจิ้มก็แซ่บมากเลยนะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วที่อร่อยจริงอ่ะ อยากขอน้ำจิ้มกลับบ้านเลยอ่ะอร่อยจริงอ่ะ โอเคตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วครับทุกคนหมดเกลี้ยงหมดทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะทั้งจิ้มจุ่มแล้วก็ทั้งหมูกระทะผมว่าเนี่ยกำลังดีเลยครับ2ถาดเนี่ยอย่างละชุดเงี้ยเดี๋ยวเรา เรียกเช็คบิลดีกว่าทุกคนแล้วเรารอดูว่า เนี่ยกี่บาทเช็คบิลเลยครับ เท่าไหร่ครับ
337 บาท
337 337ครับทุกคนมื้อนี้ ก็คือหมูกระทะที่พี่กินนี่คือชุดละ99ใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวก็ เช็คบิลแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกลับบ้านร้านนี้เปิดวันไหนยังไงบ้างเอ่ย
เปิดทุกวันค่ะแต่ว่าปิดทุกวันพระค่ะ
เปิดทุกวันนะครับทุกคนแต่ว่าปิดร้านทุกวันพระเนาะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
4 โมงถึง5 ทุ่ม
เปิดตั้งแต่4 โมงเย็นถึง5 ทุ่มอะครับบรรยากาศก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยที่ผมมาเมื่อตอนเย็นๆเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวเช็คบิลแล้วก็กลับบ้านกันก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านทุกคน search มาจาก Google Map นะครับก็คือเหมือนกับว่า เหมือนถูกหวยเข้ามาเจอร้านนี้อร่อยจริงทุกคนครับหมดเกลี้ยงหมดทุกอย่างเลย โอเคโอเคครับ สแกนจ่ายได้ไหมเอ่ยร้านนี้โอเคครับ เป็นไงครับทุกคนราคาถือว่าโอเคเลยนะ คือถ้ากินหมูกระทะหรือจิ้มจุ่มเนี่ยก็จะอยู่ที่200จบเลยครับ โอ้บอกเลยว่าตอนนี้คืออิ่มมาก แล้วที่เนี่ยบอกเลยว่าชงบลูฮาวายอร่อยจริงๆ แต่เสียอย่างเดียวมันมีเป็นถังนะทุกคนถ้ามีเป็นแก้วๆนะจะดีมากแต่อย่างว่าคนมากินหมูกระทะส่วนใหญ่อะเขามากัน2คน3คนเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมมากินคนเดียวไงเจอไอ้ถังบลูฮาวายเข้าไป อิ่มกินไม่หมดด้วย ใครผ่านมาทางนี้อยากให้ลองจริงมันอร่อยนะ อันนี้ชอบจากใจเลยหมูกระทะร้านนี้อิ่มอร่อยราคาไม่แพงน้ำจิ้มโคตรเด็ดครับทุกคน ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากทุกคนไว้เท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอีกว่ารอดูว่าจะไปเที่ยวไหนไปกินอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนฝากร้านหมูกระทะอะไรเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้ละชื่อว่าร้านโกดังนะครับเข้ากรุงเทพผ่านแน่นอนฝั่งตรงข้ามจะเป็น ร้านกุ้งอบภูเขาไฟคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ